อันนี้ครับเอาการมวยนิดนึง
นี่นะครับคู่เอกครับ
อ่าโอเคไปสมานชัยไปแล้วก่อนอ้าวสิงห์ทองเป็นไงแนะนำตัวครับผม
เนี่ยครับ ผมสิงห์คำทองลูกยีราบางครับ
อ่ะเดี๋ยวดูดูดูสร้อยนิดนึงสร้อยเขาเย็นใหญ่ขึ้นวะ
ใหญ่ขึ้นครับใหญ่ขึ้นทุกไฟต์นะครับ
โอ้โหตั้งแต่ได้แชมป์ไปนี่มาโหใหญ่โตมโหฬารนะซ้อมอยู่ที่เดิมไหม
ครับผม ครับอยู่ลูกยีราบางครับ
กี่วันรอบนี้เอา
ตอนนี้สิบวันเต็มเลยครับ
ได้แชมป์ไปถึงเดือนเนี่ยเดือนกว่า
ใช่ครับเดือนกว่ายี่สิบเอ็ดมกรา
วันนั้น วันนั้นแชมป์นั้นร้อยเท่าไหร่
แชมป์ร้อยยี่หก
วันนี้ร้อย
ร้อยยี่ห้า
หล่นลงมา
แต่ช่างร้อยยี่สี่นั้นเพิ่มขึ้นมาปอนด์หนึ่งครับ
บอลบอลนะเวทนี้โอเคไหม
โอเคครับ
คุมกี่โลนี่
สามกิโลนะครับสามสี่กิโล
หน้าตาไม่อิดโรยนะพอดีนะ
ครับผม
เอาเราสูง
สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ถ้าไปหกสิบสามหกสองครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบห้า
ถึงน้องน้อยชกมวยมากี่ร้อยแล้วถึงเกินร้อยไหม
สองร้อยได้ครับ
สองร้อยนะนะในกรุงเทพนี่ก็นานหลายปีนะ
นายครับ
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
เห็นยังไหมสมานชัยเขาจะมวยยังไงอะ
ครับเคยเจอมาแล้วครับ
เจอมาเป็นไงผลงาน
เคยแพ้มาครับที่ทำเลย
วันนี้เจอกันพิกัดนี้โอเคไหมได้นะ
ครับผม
ผลงานสามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้างอะ
เอาไฟหลังมีชนะน็อกอิทธิพลแล้วก็ชนะคะแนนก้าวตัก
แล้วก็ล่าสุด
ครับผม
ชนะใครวันนั้น
ก้าวตัก
เอเอทีบีเอ็มยิมที่ไหนวันนั้น
อิทธิพล
อิทธิพล
ทีนี้
อิทธิพลใช่
ที่นี่อ่า
ช่องสาม
ไอ้เพชรทวีใ
อื
ใช่ครับ
ช่ไหมเอาละวันนี้เตรียมตรงเตรียมการยังไงเจอกับทีบีเอ็มยิมวันนี้
มตะวี
ก็ต้องตามแผนเรามาแล้ว
เราได้สูงนะ
ใช่ครับ
เอาคนจังหวัด
ปัตตานีครับ
อ่ะว่าก่อนปัตตานีเชียงแล้วครับกูเอก
เอ่อฝากพี่น้องชาวใต้ครับเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับผม
อ่าฮะนี่ครับเนื้อตัวคู่เอกนะ
นี่นะครับ สิงห์โดมโต
ส่วนคู่ชกยังเกินอยู่นิดหน่อยนะ โอเค
สมานชัยทีวียิมครับ
อ่ะวันนี้เจอกับสิงห์โดมทองเราเคยชกกับเขามาครั้งใช่ไหมกี่ปีได้
สอง สองครั้งครับ
สองครั้งเลยเหรอนานยัง
ก็สามเดือนที่แล้ว
สามเดือนที่แล้วเป็นไงเราจะชนะเขาสองแล้วไหม
ชนะก็ทั้งสองครั้ง
ที่ราบเนินทั้งหมดเลยเหรอ
ปีนี้ได้ราชดำเนินครับ
อ๋อที่ล่าสุดชกร้อยอะไรกับเขา
ร้อยยี่สิบห้า
วันนี้ก็ร้อยยี่ห้านะเมื่อกี้มาเหยียบเราช่ำไงพอดีเลย เราซ้อมอยู่ทีบีเอ็มยิม
ครับ
กี่วันรอบนี้ครับ
ก็ผมตลอดครับผมอยู่
ซ้อมตลอดคู่ปั้งคู่ซ้อมไม่ไม่ต้องพูดถึงนะ
วิ่งอยู่มันเดียว ครับ
อ่า เราเป็นมวยสไตล์ไง
ฝีมือครับ
ก็เขาก็ฝีมือนะแต่เราเสียเปรียบรูปร่างนิดนึง
ครับ
เจอแบบนี้เราชกมาสองครั้งนี้ที่เราชนะเขาได้เราเราเราชนะด้วยลูกอะไร
เดะครับ
เตะใช่ไหมแต่วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันเลยคิดว่า
ครับ ครับ
ต้องเดินเหมือนเดิมไหมวันนี้
ก็ต้องต้องเดินนะครับ
เดินเหมือนเดิมนะเอาเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ห้าสิบเก้าหกสิบ
ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสี่ครับ
ผลงานสามไฟต์เป็นไงชนะรวดไหม
ชนะชาญยุทธแล้วก็ชนะนพเดชแล้วก็ชนะสิงห์ดก
ร้อยยี่ห้าหมดเลย
ครับ
เวทนี้ถือว่าโอเคเลยดิ ไม่ต้องคุมเยอะสักกี่โลได้รอบนี้คุมมา
ประมาณสามกิโลได้ครับ
ก็ปกตินะ เอาลูกหลานจากจังหวัด
ตัดอุ่นครับ
อ่ะฝากไว้ครับเชียร์นะครับ
ว่าพี่น้องชาวตัดอุ่นช่วยเชียร์ด้วยครับ
เต็มที่นะ
วันนี้แน่นอน
อ่า นี่ครับ เนื้อตัวสมานชัยทีเอ็มยิมครับ
ก็เป็นสมานใจนะครับฝากติดตามน้องก็ด้วยนะครับ
ปึ๊กไม่ปึ๊กดูเองนะครับโอเค ขอบคุณมากน้องชาย
นี่ครับ
ขอให้โชคดีครับ
โอเคครับน้องชาย
เอาไป